สวัสดีครับวันนี้พบกับพวกเราสองคนในช่วงหวานสบายๆสไตล์นายต้นตาลและพี่เท
นี
พนี่เป็นไงวันนี้
่สักหน่อย
เฮ้ยมาถึงแล้วฮะวันนี้ก็เรามาคุยกันมาอัปเดตให้ฟังกันของเล่นชิ้นใหม่
ครับ อัปเกรดมาใหม่
ใหญ่กว่าเดิมนั่นก็คือ
JBL PartyBox Ultimate ครับ
อ๋อที่ชื่อว่า Ultimate นะ
Ultimate ครับ
โอ้โหคือ
นี่
คือผมยังไม่รู้ชื่อมันเลยคือ
ครับ
คือเพิ่งมาใหม่
อือฮึ
มาใหม่ไม่พอนะท่านผู้ชมนะคุยกันสบายๆนะ
อ่า
จะหมดแล้ว
ครับ
นู่นสโตมายืนอยู่หน้าประตูแล้วตาเขียวแล้ว
<chuckles> รออยู่ใช่ไหม <chuckles> ครับผมครับ
จะเอาไปส่งลูกค้าเหรออะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆเราก็คุยว่าไม่ได้ตัวนี้ต้องเป็นตัวโชว์
คืออันนี้เขารอคอยมานานแล้ว
ท่านผู้ชมก็คือของมาปั๊บหมดปุ๊บ
ครับ
ทางนี้เองท่านผู้ชมฮะเพิ่งจะมาเลยหมดซะแล้วอ่ะทีนี้ความน่าสนใจของมันมีอะไรบ้างเราสองคนจะมาเล่าให้ฟังและชมไปพร้อมๆกันท่านผู้ชม
ครับ ครับผม
อ่ะก่อนอื่นเลยต้องบอกว่า JBL PartyBox Ultimate เนี่ย
อือฮึ
ต้องบอกว่าเป็นพี่ใหญ่ที่สุดในตระกูล PartyBox ได้ไหม
ณ บัดนาว
โอ้โหณบัดนี้อะนะณขณะนี้อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนื่องด้วยเขาเป็นรุ่นที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุด
อะฮะ ครับผม ถูกต้องครับ
แล้วก็มีกำลังขับกับขนาดที่ก็ต้องบอกว่าใหญ่แล้วก็เยอะที่สุดนะ
ครับผม
พูดถึงกำลังขับในค่าไปสเปคเลยได้ไหมเห็นบอกว่ากำลังขับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์
หมดเยอะนะ
เออแล้วก็หลายคนต้องมีคำถามไง
ครับผม
เทียบกับ PartyBox พันแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
อื
รุ่น หนึ่งพัน
ม ครับ
ท่านผู้ชมคือของเพิ่งมานะแต่ว่าผมกับพี่เทพก็ทดสอบมาให้อย่างหนึ่งละ
ครับ
หลายคนอยากรู้ใช่ไหมว่าใครกระหึ่มกว่ากันใช่ไหม
อือฮึ ครับผม
ท่านผู้ชมผมบอกเลยนะคือเราฟังด้วยหูเรานะ
อือฮึ
สองใบเนี้ยให้พี่เทพเฉลยดีกว่าพี่เทพไปอัดอยู่ดาดฟ้าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแบบเนี้ยนะ
<laughs> ครับผม
เออเราก็ว่าใครมาเปิดโอ้โหโรงหนังกันอยู่ที่แถวนี้หรือจัดงานอะไรกันแถวนี้
อะฮะๆ ครับผม
อ่ะ
ก็ต้องบอกว่ากำลังขับหรือว่าความดังเนี่ย
อืมอืมอืม
นะครับจากการอัปเกรดขึ้นมาใหม่เนี่ย
อืม
ตัวนี้จะมีความดังมากกว่า JBL PartyBox หนึ่งพัน เนี่ย ประมาณเกือบครึ่งอ่ะ
ท่านผู้ชมประมาณนะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เกือบเกือบครึ่งอ่ะดังกว่ากับดังกว่า
ครับ
PartyBox หนึ่งพันเกือบครึ่งนึง
ครับผม
นะสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยท่านผู้ชม
ใช่ครับผมใช่ครับ
นั่นแปลว่าต้องยกให้เขาแล้วว่าเขาเป็นพี่ใหญ่ที่สุดในตระกูล PartyBox
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องเสียงมันต้องรวมถึงเรื่องอื่นๆด้วย
แน่นอน
ว่าเขาเป็นพี่ใหญ่เพราะอะไรค่อยๆดูกันไปท่านผู้ชมผมเองก็ดูพร้อมท่านผู้ชมนี่แหละเพิ่งแกะกล่องออกมา
ครับ ถูกต้องครับ
ท่านผู้ชมครับอ่ะรูปร่างจากภายนอกก่อน
อือฮึ
ผมพูดถึงอย่างแรกเลย พูดก่อนเรื่องเสียงเลย
ครับ
เรื่องแสง
เรื่องแสง อะฮะ
ตระกูลสอเสือนะแสงสีเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผมครับ
ท่านผู้ชมต้องบอกว่าในเรื่องของ Lighting เนี่ย
อืม
Ultimate เนี่ยเขา no one number one ละ
Number one
นะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีแสงสีที่เยอะที่สุดเลยนะ
อ๋อ ครับผม
มีตรงไหนบ้างทีมงานเข้ามาดูใกล้ๆ
อืม ครับผม
นะครับ มาได้เลย อย่างแรกเนี่ยผมจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะเปิดแอปในการ
อา
control เรื่องแสงด้วยนะฮะ
ครับผม
นี่
นี่ ๆ ๆด้านหน้า
อย่างแรกเลยนะ Light Control เลยนะ
อือฮึ
มันก็คือในส่วนของไฟที่เป็นเลข แปดที่เป็นรูป
เหมือน
Infinity โอเค
Infinity
เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนรูปแบบมันได้เห็นไหมจะหมุนจะกระพริบจะอะไรเงี้ยนะฮะ
อือฮึ
ซึ่งเราปรับได้จากในแอป
อ๋อ ครับผม ครับ
จากตัวเครื่องก็ได้แต่มันจะไม่เห็นภาพเท่ากับในแอป
อือฮึ
ปรับสีได้นะ ปรับสีได้เปลี่ยนสีได้
อือฮึ
custom สีได้ตามเดิม
ครับ
แต่ทีนี้สิ่งที่มันเพิ่มเติมขึ้นมา
อืม
มันก็จะมีในส่วนของอ่ะนอกจากไฟ Infinity ใช่ไหมผมเอาใกล้ๆก่อน
อะฮะ
ขอบของมันเห็นไหมพอเห็นขอบมันไหม
อ้อ นี่มีขอบด้วยเพิ่มความชัดเจนขึ้น
ผมต้องกด ผมต้องกดให้มันกระพริบอ่ะนะเออท่านผู้ชมเราดูไปพร้อมๆกันเนี่ยผมก็เพิ่งเล่นนะ
อือฮึ ครับผม ครับ
เห็นไหมมันมีขอบอีกนะ
อืม
ขยับมาจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของนอกจาก Infinity แล้วเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของขอบที่เป็นเป็นเหมือน
อาสอง คือขอบ
light bar อยู่ตรงนี้
ครับผม อ๋อ อยู่ด้านบนกับด้านล่าง
เขากระพริบไหมเขากระพริบไหม
กระพริบครับผม
อ่ากระพริบในส่วนของ light bar ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เหมือนเจ็ดหนึ่งศูนย์ที่มีแค่เนี่ยด้านหน้าตรงนี้นะ
อ๋อ ครับผม
เจ้า Ultimate เนี่ยเขาลากไปถึงด้านข้างเลย ไปดูข้างพี่เทพก็ได้ท่านผู้ชม
โอ้นี่ ๆยาวไปเลย
นี่ทีมงานดูข้างพี่เทพก็ได้ผมจะกด
ยาวเลยครับนี่ๆๆ ๆๆนี่
อ่าผมจะกดให้มันกระพริบ
ๆ ๆยาวเป็นเส้นแบบนี้เลยนะ
แล้วมันก็เปลี่ยนสีได้นะ
โอ้ชัดเจนแล้วเปลี่ยนสีไป ไอ้นี่ด้วย เปลี่ยนสีได้ด้วย
นะท่านผู้ชมอ่ะเห็นไหม
ครับ
แล้วมีอะไรอีกอ่ะผมไล่จากแอปเขานะ
โอเค
นี่ไฟ
นี่
strobe อ่ะนะ
นี่ๆ
นี่เดี๋ยวผมกดให้เห็น
ๆ ๆ ๆ โอ้
เต็มเลย
สวยนะ
เต็มเลยเต็มเลยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวตอนที่มันเปิดเพลงมันก็จะแบบ random วิ่งกระพริบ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 ไปนะฮะ
อือฮึ
มีอะไรอีก นี่
อ๋อ อันนี้ไฟแฟลช
นี่ผมเรียกให้เห็นไฟแฟลชด้านบนท่านผู้ชมลองเปรียบเทียบดูนะเนี่ยป้ายยาเข้าไปกับรุ่นที่ท่านมีโอ้โหรุ่นนี้
อือฮึ
lighting จัดเต็ม
โอ
มีตรง้ไหนอีกทีนี้ก็เป็น light bar คู่หน้าใช่ไหมอ่าที่คล้ายๆกับรุ่นเจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์
Light bar คู่หน้านะครับซ้ายขวานะครับ ครับผม
อ่านะฮะแต่เท่านั้นยังไม่พอมันมีอีกปุ่มผมก็ว่ามันปุ่มไฟอะไรอะนะอันนี้กดปั๊บ
หือ อ๋อ อยู่ด้านล่าง
ที่พื้น
เหมือน เหมือน strobe เลยเนาะ
ที่พื้นที่พื้นก็มี
อืม ครับผม
นะฮะคือโอ้โห
โอ้
อลังการงานสร้างจริงๆ
จัด จัดเต็มจริง ๆครับ
อันนี้ก็คือคือในส่วนของ lighting
Lighting และไฟนี่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ
ยังไงพี่
ยังมีอีกนี่ทีมงานครับเชิญ
ตรงไหน
นี่ ๆ ด้านบน
เออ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 มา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 
ด้านบนด้านบน สวยนะ
อันนี้เอาไมค์ออกก่อนได้ไหมเอาวางข้างๆวางได้อยู่
อ่าได้ครับ อืม วางได้
นะ
โอเค
ถ้ามีเสียงหล่นดังตุ๊บเนี่ยนะ
อ่าเดี๋ยวผม ผมถือไว้ให้ นี่ครับด้านบน
อ่ะ นี่ท่านผู้ชมไฟด้านบนก็มีทีมงานเห็นชัดไหมฮะเนาะ
ผมลอง ผมลองโซนดิ เป็นยังไง อะ ฮะ
เนี่ยท่านผู้ชมผมกับพี่เทพเจออะไรบางอย่างที่ยังหาคำตอบไม่ได้ด้วยเห็นไหมท่านผู้ชมทราบคำตอบคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคือเราเอา
เออ
iPad เสียบลงไปปั๊บเอ๊ะไฟมันเปลี่ยนแฮะหรือประมาณว่ามัน
ครับ
detect เจอว่ามีอะไรวางเอาไว้อะไรเงี้ย
อะไรประมาณนั้น
ผมเอานิ้วกดเห็นไหมท่านผู้ชมเปรียบว่าเหมือนผมเอาโทรศัพท์มาวาง
ครับ
ไฟมันก็กระพริบได้ด้วยนะ
อือฮึ เออ
<laughs> เอาเป็นว่าอันนี้เนี่ยเพิ่งเห็นนะ
ครับผม
แต่ไม่ไม่รู้ความหมายหรือเหตุผลที่ชัดเจนนะ
ครับ
ทีนี้มาดูต่อดูต่อนี่โลโก้ JBL เห็นไหม
ชัดเจน
ชัดเจนปุ่มที่เอาไว้เป็นลูกบิดต้องบอกว่าเป็น
Control Lighting
ไว้หมุนอะ Control Lighting ก็ก็เหมือนรุ่น PartyBox ตัวน้องๆ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นลูกบิด volume เอาไว้ปรับระดับเสียงใช่ไหม
ปรับดังเสียง
จะ play จะ pause ใช่ไหม
Play Pause
อ่าตรงนี้ข้ามมาตรงนี้ก่อนเอาใหญ่ๆก่อนตรงนี้ก็เป็นในส่วนของปรับในส่วนของ volume ไมค์แล้วก็ อี คิว ของไมค์เบสแหลมและ Echo นะ
นี่เปิดตอนแรกนี่ไม่ต้องตกใจนะ
บิดเพิ่มบิดลด
ไฟจะไม่ติดนะ
ต้องเสียบไมค์
ต้องเอาไมโครโฟนมา connect แบบนี้ก่อนนะฮะท่านผู้ชม
เออ ถูกต้องท่านผู้ชมนะ
ไฟตรงนี้ถึงจะ detect ขึ้นมา
อ่ะแล้วหลายคนอาจจะมีคำถามเลยบน top panel เนี่ย
ครับ
เฮ้ยทำไมมันดูเหงาเหงากว่า PartyBox พันอ่ะไอตัวที่เป็น
อ่า
touchpad ที่เป็นเหมือน soundpad ที่แบบ
เข้าใจครับผม
โอ้ยเอาไว้เล่นเป็น ดี เจ Mix อ่ะ
อือฮึ
มันหายไปไหนท่านผู้ชมไม่ต้องน้อยใจนะเขาเปลี่ยนไปเป็นนี่ตรงนี้เห็นไหม
อืม
Party Pad
นี่ Party Pad
มันทำได้หลายอย่างนะ
คือเขาย่อมาเป็นสามอันนี้
เนี่ย เนี่ยเห็นไหมไม่มันมันไม่ใช่แค่กดได้นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูมัน้ยังสามารถที่จะแบบเหมือนกับว่ากด
โอ
touch ได้แล้วก็ scratch ท่านผู้ชมสังเกตไหมนี่เห็นไหม
โอ้ ครับ
ผมสามารถที่จะ touch ได้นะคือมันต้องมีความหมาย
อืม มีเสียงแล้วมีไฟวิ่งด้วยนะฮะ
อ่ามันไม่ใช่แค่กดนะ
อ่า เนี่ยฮะ อ่า ทำให้ดู นี่ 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 เห็นไหม
อ่า
มีเสียง แล้วก็มีไฟด้วย
มาโฟกัสใกล้ๆมีอะไรบ้างอ่ะบลูทูธนะครับอ่ะผมไปโดนเอฟเฟกต์เข้าโดนเอฟเฟกต์เข้าอันนี้เป็นรูปอะไรนี่สามเหลี่ยมเมอร์มิวดานะ
บลูทูธครับ อ๋อไปโดนเอฟเฟกต์ สามเหลี่ยม
อันนี้ก็คือเอาไว้เชื่อมกับลำโพง
อือฮะ
ลำโพงใบอื่น
ครับ
แบบ pairing แบบ ที ดับเบิลยู เอส อะไรแบบนี้นะที่ผมอ่านสเปคนะฮะ
ครับผม
นะครับและรูปหัวใจนี่ก็คือเอาไว้ใช้ร่วมกับพวกแอปพลิเคชันที่เอ่อเอาไว้ stream เพลงอ่ะเหมือนเลือกไว้เป็นเพลงที่เป็น favorite อ่ะ
Playlist Playlist
อ่าอะไรแบบนั้นนะก็คือเป็นเพลงที่เราชื่นชอบเรากดเลือกตรงนี้ได้
อืม ครับผม
แล้วก็ bass boost หนึ่งระดับแล้วสองระดับน่าจะสองระดับหรือเปล่าสองระดับ
อ่าฮะ
bass boost นะครับเหมือนเดิมนะเหมือนกับรุ่นน้องนะครับอ่ะและนี่คือด้านบน
สองระดับ ครับผม ครับ อันนี้ด้านบนนะ
ครับ
อันนี้ก็ on off ปกตินะฮะ
เออทีนี้มาชมด้านหลังกันบ้างครับทีมงานมาดูใกล้ๆเลย
ครับ
นะฮะต้องบอกเลยนะใหม่หมดจดนะ
ไม่หมดจด
เออรถยนต์เนี่ยเขาไม่เรียกว่า minor change นะเขาแทบจะเรียกว่า model change เลย
Model Change ก็คือปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด
ใช่แล้วหลายท่านอาจจะบอกว่าเอ้า
นี่
ก็นี่ไงเพจด้านหลังเหมือนเดิมไง
เหมือนเดิม
แต่สิ่งที่ผมและพี่เทพอยากจะภูมิใจเสนอ
อ่าเปิดออกมาปุ๊บเป็นไงฮะ
นี่
นี่มันเรืองแสงนะจริงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเบาแสงตรงนี้ก่อน
ท่านผู้ชม
เห็นไหมมันเรืองแสง
ไม่ต้องคลำหาในที่มืดแล้ว
คือเขาเรียกว่าเวลาไปใช้งานในที่อับแสงเนี่ย ก็ยังมีที่เรืองแสงให้เราเห็น
โอ้โหที่อับแสงเลยนะ
เออ
มาอธิบายท่านผู้ชมเลยว่ามีอะไรบ้างเร็วๆมา
โอเค ในส่วนตรงนี้
เออ อืมเอาไฟไหม
อ่าเอาไฟมานิดนึง
อ่าฝันมานิดนึงหันมานิดนึง
ไฟมานิดเดียว
เติมหน่อยดูในกล้องด้วย
โอเค นิดเดียว
อืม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 
โอเคโอเค อันนี้มีช่องไมค์นะครับผม
ครับผม
ช่องไมค์ input นะ
อ่า
ได้สองเลยนะครับ
สองช่อง
หรือจะเป็นไมค์หนึ่งนะครับกีตาร์หนึ่งก็ได้ เขาจะมีปุ่ม select อยู่ตรงนี้ ให้เลือกความ match ระหว่างไมค์กับกีตาร์นะครับ แล้วก็จะมี gain นะ ในส่วนของไมค์ input ก็จะมี gain ตรงนี้เป็นเหมือนอ่าต้องใช้สกรูเล็กๆอ่ะไขควงเล็กๆนะฮะหมุน
ไขควงปากแบน
ถูกต้องครับผม
อ่า
ในส่วนของ Input กีตาร์หรือไมค์ช่องนี้เนี่ยก็จะมี volume นะแยกอิสระแบบนี้นะครับ
อืม
ในส่วนของ ยู เอส บี ตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะชาร์จ device ของเราได้ที่มาใช้งานร่วม
อ่า ถูกต้องชาร์จอุปกรณ์
นะครับผมอ่าตรงนี้ก็เป็น aux in นะฮะเป็นแจ็ค ที อาร์ เอส สามจุดห้าแจ็คหูฟังนั่นแหละท่านผู้ชม
อ่า ใช่แล้ว
นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Daisy Chain ก็เป็น in out สำหรับลิงก์ใช้สายสัญญาณ
ลำโพง ถูกต้องใช้แบบสายลิงก์กับเจ้า
อ่า
Ultimate หลายๆใบได้
ถูกต้องครับผม
ครับ
อันนี้ในส่วนของ Input นะฮะผมปิดก่อน
อ่า อ่า
นี่ด้านล่างด้านล่างตรงนี้
อ่า
มีตรงนี้อีกเขาเรียกว่าลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนี่เป็นช่องนี้
อ่า อะไรอ่ะพี่ อะไรไหนดูสิ
อ่าเป็นช่องนี้อ่าเอาไฟมาตรงนี้ไว้เก็บพวกสายอ่า
อะไรอ่ะ หืม
เอ ซี
เอาเหรอ
ถูกต้องครับผม
โอ้นี่ผมไม่รู้นะเพิ่งเห็นนะ
เอ๊ะสายเอ ซี เราเราม้วนม้วนเก็บในนี้
ปกติเนี่ยมันไม่มีช่องให้เก็บแล้วพอแยกกันปั๊บมันก็ชอบหายไง
ชอบหายชอบลืมนะฮะอันนี้เขาคิดมาดีมาก
<laughs> ดีดีดี ครับผม
อ่ะส่วนตรงนี้ฮะเป็นขุมทรัพย์ฮะไม่ใช่
อะไร
<laughs> อันนี้เป็น port ลม
<laughs> อืม
ท่อเบสท่อเบส
อ่า
ที่ทำให้เบสกระหึ่มเนี่ยก็คือตัวนี้แหละสำคัญมากๆ
ครับ
port ลมตรงนี้
อ่า ครับผม
นะครับด้านหลังก็ประมาณนี้เอามีล้อหน่อย
ที่เห็นแบบนี้ไม่ต้องตกใจ ตัวโชว์เราก็เก็บให้ดีหน่อย
ล้อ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 แน่นอนครับผมคือมันใหม่มากเราก็เลยแบบ
ครับผม
ต้องเอาพลาสติกมาซีลนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นล้อที่แข็งแรงมากๆครับผม
อ่ะ ลากได้เพราะว่า
ลากได้ลุยได้
หูจับอยู่ตรงนี้
อ่ะหัวจับอยู่ด้านบนตรงนี้
นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม อ่านี่คือหูจับของมันใหญ่กระชับแข็งแรงอ่ะ
อืม
ประมาณนี้ละกันสำหรับด้านบนด้านหลัง
โอเค
อีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ท่านผู้ชมตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเลย
ครับ
บอกว่าโอ๊ย มันจะสู้ตัวพันได้ไหม
อืม
เราสองคนยังประหลาดใจเลย
ครับ
เราคุยเรื่อง lighting ไปแล้วด้านบนไปแล้วด้านหลังไปแล้ว
อือฮึ
มาดูลำโพง
ดอกลำโพง
ปกติเออใช่ปกติผมและพี่เทพไม่ค่อยพูดดอกลำโพงมันเบื่อเบื่อดอกกี่นิ้วสองทางแต่คราวนี้มันไม่ใช่สองทางอะสิ
ครับผม ครับ
มันเป็นยังไง
สามทางแต่สองคนฮะ
ยังไงฮะ
อันนี้ลำโพงสามทาง
อ๋อ
สองคนก็คือสองคนรีวิว
ถามท่านผู้ชมงงหรือเปล่าท่านผู้ชมเจ้า JBL PartyBox Ultimate เป็นลำโพงแบบสามทางท่านผู้ ชม
three way ครับ
three way ก็คือยังไงอ่ามีดอกสำหรับ
อ่ามีดอกซับ
วูฟเฟอร์ดอกวูฟเฟอร์
ถูกต้องครับผม
แล้วก็มีดอกเสียงกลาง Mid Range และ
เสียงกลาง mid range
Tweeter
tweeter
ท่านผู้ชมสเปคมันเป็นยังไงบ้างพี่เทพจำได้ไหม
ก็ในส่วนของบูฟเฟอร์เนี่ยนะฮะเก้านิ้วนะไม่ไม่เล็กนะ
อืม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  เออ เก้านิ้วนะ
เก้านิ้วสองดอก
ที่อยู่ ที่อยู่ใน รูป Infinity Lighting เนี่ยเออ
ไอตัว Infinity นี่แหละเก้านิ้วสองดอก
นะครับ
อ่ะ ถัดมาตรงนี้
ต่อไป
Mid Range
เสียงกลางนี่แหละที่ผม ประทับใจที่โผล่ขึ้นมาเนี่ย
Mid Range สี่จุดห้า นิ้ว ผมก็ว่าทำไมเสียงมันชัดจัง
จำนวนอ่ะ
สองดอกครับผม
ให้มาสองเลยนะ
เหมือนกันครับผม
โอ้โหนี่เสียงกลางนะท่านผู้ชมและก็แยกเป็นเสียงแหลม
อ่า Tweeter ครับผม
tweeter tweeter
สองจุดเจ็ดห้า คูณ สอง ดอกเหมือนกัน
อืมท่านผู้ชมฮะเป็นไงผมเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นโมเดลแรกแหละที่เป็นตระกูล
ครับ
PartyBox ที่ใช้ลำโพงเป็นแบบสามทาง
อือฮึ
นะเออท่านผู้ชมผมว่าฟังเพลงก็เพราะขึ้นนะร้องเกะก็ชัดขึ้นนะ
แน่นอนครับ
เห็นไซส์ขนาดนี้เนี่ย
อืม
น้ำหนักตัวน้องนางเป็นยังไงบ้างเนี่ย
น้ำหนักตัวก็ต้องบอกว่าไม่หนักมาก
เลอ
แล้วก็ไม่เบาจนเกินไป
<laughs> ว่ามาดีกว่า
<laughs> สามสิบเก้าจุดห้า กิโลกรัมครับ
สี่สิบโลอะ
ครับผม
ให้ไปเลยท่านผู้ชมกับสเปคเสียงระดับนี้น้ำหนักตัวต้องมีล่ะ
แน่นอนครับ
เรียกมวยก็คงเป็นเฮฟวีเวทกันนะ
ก็แน่นอนครับ เพราะว่า
มัดหนักอะ
ในส่วนของดอกลำโพงเนี่ยก็มีแม่เหล็กที่หนาขึ้นที่ใหญ่ขึ้น
ท่านผู้ชมทีนี้พามาเจาะลึกกันในส่วนของการใช้งานผมแนะนำให้เราใช้งานผ่านแอปพลิเคชันมันจะเห็นภาพและเข้าใจง่ายครับแอปพลิเคชันที่จะใช้งานร่วมกับเจ้า
Application
JBL PartyBox Ultimate เนี่ยมีชื่อว่า JBL One นะ
เจ บี แอล วัน
อย่าไปหลงคิดว่าชื่อแอป PartyBox นะครับแอปตัวนี้เป็นแอปใหม่ล่าสุดที่ทาง JBL บอกว่าเป็นแอปที่ใช้สำหรับควบคุม
อ่า
Control เจ้า Ultimate ครับ
ก็ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android
เมื่อเราเข้ามาในแอปครับผมนี่ท่านผู้ชมผมเชื่อมต่อไว้ก่อนหน้านี้แล้วมันก็จะ detect ไง
อือฮึ เจออะไรฮะ
PartyBox Ultimate เห็นไหมฮะ
อ๋อ ครับ
มีอะไรให้เล่นบ้างก่อนจะไปเล่นฟังก์ชันนี่มีเครื่องหมายตกใจอัศเจรีฝรั่งหัวคว่ำอยู่นี่นะฮะ
<chuckles> ครับผม
Dolby Atmos Support นี่มันอะไรกัน
ฮะ อา
<laughs> กดเข้าไปดูแล้วกันนะผู้ชมเขาก็จะบอกมาว่าเนี่ยเฮ้ยเจ้า
ครับ
Ultimate เนี่ยเขา support Dolby Atmos นะ Dolby Atmos คือระบบเสียงที่ส่วนใหญ่ใช้ในโรงหนังท่านผู้ชม
อืม คือสร้าง
มันจะมีเสียงมารอบทิศทางอะไรแบบเนี้ยนะมาทั้งข้างหน้าข้างหลังบนหัวถูกต้อง
สร้าง Surround มาจากด้านบน อืม
นะฮะนั่นแปลว่าเจ้า Ultimate เนี่ยมันสามารถที่จะรับนะฮะสัญญาณประเภท Dolby Atmos codec ของ
โอ
Dolby Atmos มาแล้วก็แปลงออกมา
้ รองรับ ครับผม
เป็นเสียงของเจ้า Ultimate ได้แต่ผมยังไม่เคยลองนะ
ว้าว ว้าวว้าว
นะท่านผู้ชมยังไงก็มีโอกาสจะทดสอบกันให้ดูนะครับ
ครับผม
ทีนี้มาดูมีอะไรบ้าง part แรก Lighting Control ฮะ
Lighting Control
อ่าอย่างที่บอกไปเห็นไหมว่าเราก็สามารถที่จะปรับรูปแบบของไฟที่เป็น
อืม
Lighting Infinity ตรงนั้นอ่ะแล้วเราก็เลือกเปิดปิดแต่ละประเภทได้นะครับว่าจะเอาไฟแบบไหนบ้างอันนี้ผมปิดหมดอ่าเปิดหมดก็ตรงนี้ผมไปแบบเร็วๆนะ
อ่า ครับ อืม
สีเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกได้ใช่ไหมฮะปรับได้ตามใจชอบหรือจะ
อ่า
custom อะไรแบบนี้นะฮะเลือกโทนได้มีอะไรอีกบ้างผมพาไปแบบรวดเร็วป้ายยากันแบบเร็วๆแบบนี้แหละ
ครับผม
Effect Lab
Effect Lab
มันเอาไว้ทำอะไรเหรอเขาบอกว่าให้เราโอ้โหหมุนนี่ต้องต้อง rotate โทรศัพท์นะท่านผู้ชมมันถึงจะใช้ได้ผมจะหมุนให้ท่านผู้ชมดูนี่นี่ฮะท่านผู้ชม
อ๋อ ครับ
Effect Lab ก็จะคุ้นเคยก็ Effect ไงนี่ นี่
อ๋อ อืม
อะไรแบบนี้แต่คราวนี้สิ่งที่เพิ่มเข้ามาสีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้าอันนี้ครับ พิเศษยังไงฮะ
นี่
Hey!
อา
อ่าเห็นไหมตามคำพูด
Let's party!
อ่า
อืม
Everybody put your hands in the air.
อ่า
โอ้
Who is ready to jump?
ว้านี่
One, two, three, let's go!
อ๋อ
อ่า แล้วก็มีตรงนี้อีกที่จะเห็นเนี่ยเห็นไหม
อา ๆ ตรงนี้อีก
repeater filter gater echo wipe out อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าท่านผู้ชมอาจจะงงว่าเอ้ยทำไมไม่เห็นมีผลไม่มีอะไรมันเอาไว้ใช้กับเพลงนะท่านผู้ชม
เวลาเราเปิดเพลง
เดี๋ยวผมลองเปิดเพลงสักเพลงแล้วกันอ่ะเมื่อผมเปิดเพลงฮะอันแรก repeater เลยเห็นไหมเหมือนการ scratch filter เหมือนเสียงในโทรศัพท์อะไรแบบเนี้ย
Scratch ครับ
อ่ะ gater อ่ากระตุกหน่อยกระตุกหน่อย
อ๋อ
echo ก็จะฟุ้งๆอ่ะ
อ๋อครับ
wipe out มาดึง key tone
อา Key Tone
อ่า ขึ้นได้นะขึ้นได้นะนิ้วผมลื่น
อ้อ อะฮะ ๆ
อะไรแบบนี้แล้วกันท่านผู้ชม
ครับผม ครับ
ก็คือจะบอกว่ามันสนุกขึ้นท่านผู้ชมลูกเล่นเยอะขึ้น
ลูกเล่นเยอะมาก
อ่าอย่างที่พี่เทพบอกแพรวๆมาก
แพรวพราวครับผม
อ่าท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็น part ในส่วนของการเล่นเพลงนะ
อือฮึ
ใช่ไหมแล้วตรงนี้นี่สีม่วงว่างพื้นที่สีม่วง in app music เอ๊ะมีอะไรบ้างเอ่ยนี่มันมีมากกว่านะ Tidal นะแอปนะ
Tidal ว้าว
Amazon Music เนี่ย Calm Radio อะไรก็ตามที่เขา
อือฮึ
support มันอยู่ในนี้ แต่ว่าแอปเหล่านี้เนี่ยมันเป็นแอป
ว้าว
stream เพลงที่ให้ไฟล์เสียงคุณภาพสูงนี่นะ
อา ถูกต้องครับ
ผมก็เลยแปลกใจอ่านสเปคมัน เขาบอกว่าท่านผู้ชมเจ้า PartyBox Ultimate เนี่ยเขาสามารถเชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตของคุณเนี่ยได้ทั้ง Bluetooth แบบที่คุณเคย
อืม
Bluetooth นี่เป็นเวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชัน ห้าจุดสาม
ห้าจุดสาม
ด้วยนะ แต่เท่านั้นไม่พอสิ เขายังสามารถที่จะเชื่อมผ่าน Wi-Fi ได้
อันนี้แหละที่เจ๋งมาก
นี่เลยท่านผู้ชม new feature เลย นี่ทำให้เราสามารถใช้งานแอปพลิเคชันที่ stream เพลงคุณภาพสูงเหล่านี้ได้อย่าง
ครับผม
Tidal เป็นต้นอะไรแบบนี้นะท่านผู้ชมเนี่ยคือข้อดีของการใช้
ครับ
Wi-Fi ในการเชื่อมต่อและ stream เพลง
ครับผม
คร่าวๆแล้วกัน มีอะไรให้เล่นอีกบ้าง Tab Panel Setting Tab Panel Setting เนี่ยมันก็จะเป็นด้านบนไงท่านผู้ชม คือเป็นปุ่ม สาม ปุ่มที่มันมาแทน Soundpad ของเจ้า JBL พัน เนี่ยนะมีอะไรบ้าง
อืม
มันสามารถเลือกเลือก preset ได้ท่านผู้ชม เลือก preset มีอะไรบ้างเนี่ยสำเร็จรูปว่าจะให้แต่ละปุ่มเป็นแบบไหน
อ๋อ
เห็นไหมเป็นโทนเป็นเอฟเฟกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเลือกได้เลยนะครับผม
เป็น Preset
อันนี้เป็น preset และก็ create preset ของคุณได้นะ
อืม
จัดการได้เลยว่าจะ add อะไรเข้ามาก็ว่ากันไปถูกต้องท่านผู้ชม
เอามา mix กัน
เขาถึงเปลี่ยนจาก Soundpad ของตัวพันออกมาเป็นแบบนี้ไงสะดวกมากขึ้นง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็เป็นการตั้งค่าพวก
อา ครับ
light show ท่านผู้ชมนะเนี่ยเห็นไหม
อือฮึ
เนี่ยว่าจะเอาสีไหนไว้ไม่เอาสีไหนอะไรแบบนี้รูปแบบของแสงนะครับผม
โอ้โฮละเอียดมากนะครับ
ใช่ปุ่มนี้สุดท้ายฮะ moment ฮะก็
ครับ
เหมือนเราตั้งค่าได้ท่านผู้ชม มันเป็นเหมือนการผูกกันระหว่างตัวเครื่องกับแอปอะว่าท่านชอบเพลงไหนกด favorite เอาไว้อะไรแบบนี้นะครับ add music อะไรเข้ามาได้นะ
อื ม คล้าย ๆ Playlist อะนะ
ผมเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันท่านผู้ชม
ครับ
ไปดูภาพรวมอื่นๆกันดีกว่า ถัดมาข้างๆ Effect ไมค์ฮะมีอะไรบ้างปรับ Volume ของไมค์ปรับ
อืม
อี คิว นะฮะแล้วก็ Echo ก็คือปรับในแอปก็ได้นะผู้ชม
อ้อ ครับ
นะครับง่ายๆแบบนี้แหละนะมีอะไรอีกเลื่อนลงมาดูกัน Equalizer โอ้ Bass Mid Treble สามย่านเหรอ
โอ้
ปรับยังไง อ้าว แต่ว่ามีทั้งหมด หนึ่ง สองสามสี่ห้า
สองสาม สี่ห้า
มี ห้า band นะท่านผู้ชมนะ
นี่ห้า band โอ้ละเอียดยิ่งขึ้น
เออทำเป็นเล่นไปนะครับ มีอะไรให้เล่นอีกกับ Bass Boost นี่เราสั่งตรงนี้ได้
อืม
คือสั่งตรงนี้ไม่พอยังเลือกรูปแบบได้เป็น Deep Bass หรือเป็น Punchy
Deep อา ครับ ผม
Deep Bass ก็ลึกๆ นุ่มๆ Punchy ก็กระแทกหน่อยมัน
ครับ ก็เพลงสนุกหน่อย
มันแน่นอกไงเงี้ย
อา หรือยกออก
ต้องยกออก
อะไรเงี้ย <laughs> รู้ไวนะเนี่ย
เอ๊นะ แล้วมีอะไรอีก Product Setting ท่านผู้ชมก็เป็นเรื่องภาพรวมแล้วล่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจ
ครับ
เออมันมี Chromecast ด้วยนะท่านผู้ชม Chromecast Built-in นะ
อืม อือ ฮึ ครับผม
อ๋อ ถึงว่ามันทำให้เราสามารถที่จะแบบ cache เพลงจากพวกแอปพลิเคชัน
อะฮะ
ภายนอกได้
ครับ
อะไรแบบนี้นะท่านผู้ชมนะมันมี
อือฮึ
Wi-Fi เข้ามาก็ต้องมีการตั้งค่าที่ละเอียดหน่อยนะครับ และที่เหลือก็เป็นเรื่องของอะไร Product Information อ่ะทั่วๆไปละนะครับเรื่องของเฟอร์เรื่องของเวอร์ชันเฟิร์มแวร์อะไรแบบนี้ท่านผู้ชม
ทั่วๆไป ครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดนะ ในส่วนของแอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชัน
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นทั้งหมดของความสามารถ
อะฮะ
ฟีเจอร์ของเจ้า PartyBox Ultimate ครับ
จัดเต็มจริง ๆ
ท่านผู้ชมครับ ได้เวลาไปทดสอบคุณภาพเสียงกันแล้วครับ
เชิญเลยครับ
Lambo, Louis V, let's go. Fly, worldwide, look at me, third eye, Benz, Lambo, Louis V, let's go. Fly, worldwide, O G, let's go. Benz, Lambo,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  Benz, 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 Louis V, let's go. Let's go.
เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับรีวิวแบบ Overview กับเจ้า JBL PartyBox Ultimate โอ้ย
สดสดร้อนร้อน
ท่านผู้ชมครับ กระหึ่มจริงๆอ่ะ
ครับ
กระหึ่มมาก
นี่เราเปิดยังไม่สุดนะ เพราะว่ามันแบบว่ามันหนวกหูชาวบ้านเขาเนี่ย
ผมเปิดรีวิวเนี่ยผมอัดเสียงให้ท่านผู้ชมฟังยังเปิดได้ไม่ถึงครึ่งเลย
<laughs> คือน้องๆเขาก็นั่งทำงานอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละนะฮะ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเขานึกว่าจะมีงานมหรสพมาจัดอยู่ใกล้ๆ
ก็มองไกลๆตอนแรกผมนึกว่าเอ๊ะมีงานวัดหรือเปล่า
ทำไมฮะ
<laughs> คือไฟแบบ lighting แบบจัดเต็มมาก
จริงๆท่านผู้ชม lighting นี่เราก็นึกว่าโอ้ยใครมาจัดงานวัดน่ะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผมครับครับ
คือสวยมากๆแล้วก็จัดใหญ่จริงๆ
ถูกต้องครับ
ทีนี้ภาพรวมต้องบอกเลยว่าสรุปง่ายๆสั้นๆเมื่อเปรียบเทียบแล้วเขาคือ
อ่ะ ครับ
no one number one ในตระกูล PartyBox อย่างแน่นอนทั้งเรื่องของแสงสีเสียง
Number one ครับ
นะท่านผู้ชมและก็ในเรื่องของคุณภาพเสียง
อืม
ก็ต้องบอกว่าด้วยความเป็นลำโพงสามทาง
ครับ
ผมว่าชัดขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆเยอะมากเลย
ก็จากการอัปเกรดมาก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดอกลำโพงนะครับหรือดี
อ่า
เอส พี ที่เขาแบบเขา set up อะไรมาเนี่ยท่านผู้ชม
ครับ
เด็ดขาดนะ
รวมถึงเอ่อเวอร์ชั่นใหม่ๆของ Bluetooth
อ๋อ
เวอร์ชัน ห้าจุดสาม
ครับผมครับผม
ก็ได้คุณภาพเสียงที่ดีมาก
ได้ไกลขึ้นด้วยสัญญาณอ่ะ
ครับผม
นะฮะ
และมีอะไรนะ Wi-Fi อะไรของคุณอ่ะ
Wi-Fi ไง
<laughs> Wi-Fi
อย่างที่บอกไปท่านผู้ชมปกติ PartyBox ทั้งหมดเราใช้แต่ Bluetooth ใช่ไหม
ครับ
คราวนี้ก็เพิ่ม Wi-Fi มาให้
คืออัปเกรดมาใหม่
ทำให้เราสามารถ stream เพลงจากแอปพลิเคชันเนี่ยที่มีไฟล์เพลงที่มีคุณภาพสูงๆพวก High Res High Definition อะไรอย่างเงี้ยนะ
เขาเรียกว่ามีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องท่านผู้ชมเป็นตัวแรกที่มี Wi-Fi built-in Wi-Fi สองจุดสี่
ครับ
Wi-Fi ห้า จี เออมีทั้งสองระบบเลย
อืม ดีมากครับ
นะครับทีนี้ในส่วนของราคา
ราคา
เป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ต้องบอกว่าราคาเปิดตัวของเขาเนี่ยด้วยฟังก์ชันฟีเจอร์ที่จัดเต็มขนาดนี้
แพงแน่เลย
เก้าหมื่น ครับ
โอ้โหแล้วใครจะไปคว้าได้ล่ะทีเนี้ย
อ้าว แน่นอน คว้าได้แน่นอน เพราะว่าราคา
ทำไมฮะ
special
โปรโมชั่นในการเปิดตัวงี้ป่ะ
ถูกต้องครับ
กูยังโอ้โหยังไงอะยังไง
จาก เก้าหมื่น เหลือ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
โอ้โห
เอ้ย
สแครชโชว์เลย
ครับ
ท่านผู้ชมฮะโอ้โหนี่คือคว้าได้เลยนะเนี่ย
ครับ
เป็นหนุ่มสกลแล้วนะพี่
ฮะยังไง
คว้าได้เลยไม่เคยคิดห้าม
อ๋อ นี่หนุ่มสกลเหรอ
เพลงเพลงครับเพลงเพลง
โอ้โหเข้าเพลงเข้าเพลงจนได้
ท่านผู้ชมและนี่แหละฮะคือทั้งหมดของ JBL PartyBox Ultimate ครับผม
ครับ
ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะเรียนเชิญที่ช็อปหน้าร้าน
ครับ
ระแวงจังเลยอ่ะ
ยังไงฮะ
กลัวตัวโชว์จะไม่อยู่
กลัวแบบว่าลูกค้ามาแล้วก็แบบไม่มีให้ลองอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ท่านผู้ชมยังไงก็สอบถามกันเข้ามาก่อนเดินทางเข้ามานะครับ
อือฮึ
หรือในเบื้องต้นนะท่านผู้ชมฮะเข้าไปเยี่ยมชมสเปคป้ายยาไว้ก่อนป้ายยาตัวเองไว้
ถูกต้องครับ
นะที่เว็บไซต์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท sounddd dot shop ครับก่อนจบคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนและทีมงานด้วยนะครับผมเอาล่ะเน้นย้ำกันทุกครั้งก่อนจากกันว่าซื้อเครื่องเสียงดีๆได้ความรู้สึกดีๆมีที่นี่ที่เดียวที่ sounddd shop สวัสดีครับ
sounddd shop สวัสดีครับ
ยืมกลับไปฟังที่บ้านได้ไหม
อ่ะจัดไป
<laughs>